เป็นจนตายเลยหรือเปล่าครับไม่เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้ามาแล้วเราไม่จำกัดเรื่องวาระเนี่ยผลลัพธ์มันจะเป็นแบบนี้ครับคือเป็น กันไม่รู้กี่สมัยนะครับแล้วเป็นเนี่ยจะโอ้โห เนี่ยอายุเฉลี่ยนายกอบต.ก็เหมือนกันครับ59ปีแก่สุด88ปีครับ ท่านจะเป็นจนถึงอายุเท่าไหร่ครับ ท่านยังไหวอยู่เหรอครับ88ปีเนี่ยดูสัดส่วนนะครับ เรียนท่านประธานครับผมภัณฑิล น่วมเจิมผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร เขตวัฒนาและเขตคลองเตยพรรคประชาชนนะครับรบกวนขอสไลด์ด้วยครับก็ขอร่วมอภิปรายในประเด็นเกณฑ์อายุขั้นต่ำในการลงรับสมัครเลือกตั้งและวาระของผู้บริหารท้องถิ่นนะครับใน3พรบทั้งอบจ.เทศบาลและอบต.นะครับ เดี๋ยวรบกวนขอสไลด์ด้วยครับก็เป็นที่ถกเถียงกันนะครับเรื่องอายุและวาระว่าเราจะเอายังไงกันดีนะครับซึ่ง อันนี้ก็เป็นสถิติขั้นพื้นฐานนะครับว่าปัจจุบันเนี่ย นายกอบจ.นะครับก็หน้าเดิมๆเยอะพอสมควรนะครับ กระบี่นี่7สมัยเลยขนาดนี้มีกฎเว้นวรรคแล้วนะครับไม่แน่ใจเว้นมากี่ครั้งนะครับก็เป็นการผูกขาดอำนาจแล้วก็ อาจจะแอบแซวนะโอ้โหท่านจะเป็นถึงอายุเท่าไหร่นะครับสูงสุดเนี่ย คนรับสมัครนี่ส่วนใหญ่ก็จะเห็นนะครับว่ามันจะเอนไปทาง 50-60 นะครับเราก็อยากจะเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในทางการเมืองมากขึ้นนะครับสัดส่วนคนที่อายุ 35-40 ที่ลงรับสมัครนี่ก็ยังค่อนข้างน้อยนะครับรวมถึง คนที่มาลงรับสมัครเนี่ยสูงสุดเนี่ยอายุ 81 นะครับ ยัง 81 นี่ยังจะท่านยังอยากจะเป็นนักการเมืองมืออาชีพท่านยังอยากจะโหตายคาตำแหน่งหรือเปล่าครับ 81 เยอะมากนะครับ แล้วดูคนที่เป็นนะครับรุ่น baby boomer นะครับคนที่เกิด ถ้าเผื่อดูแล้วเนี่ยก็อายุ 50-60 up ทั้งนั้นเลยนะครับ 67% นะครับสัดส่วนคนที่เป็น Gen X Gen Y เนี่ยยังค่อนข้างน้อยอยู่นะครับนี่เป็นปัญหาเรื่องอายุนะพอเราไม่เปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้ามาแล้วเราไม่จำกัดเรื่องวาระเนี่ยผลลัพธ์มันจะเป็นแบบนี้ครับคือเป็น กันไม่รู้กี่สมัยนะครับแล้วเป็นเนี่ยจะโอ้โหเป็นจนตายเลยหรือเปล่าครับต่อครับ เนี่ยอายุเฉลี่ยนายกอบต.ก็เหมือนกันครับ59ปีแก่สุด88ปีครับ ท่านจะเป็นจนถึงอายุเท่าไหร่ครับ ท่านยังไหวอยู่เหรอครับ88ปีเนี่ยดูสัดส่วนนะครับมันไม่มีความหลากหลายเลยครับมันเอนไปทางอายุที่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าการลดอายุเกณฑ์การรับสมัครเนี่ยก็น่าจะช่วยได้ทำให้มันมีคนใหม่ๆเข้ามานะครับลองมาเทียบดูต่างประเทศเกิดอะไรขึ้นครับผมให้ดูอาจจะเปรียบเทียบไม่ได้ตรงๆหน้าถัดไปเลยนะครับเรายกตัวอย่างสหรัฐอเมริกาที่เป็นประเทศที่ มีการกระจายอำนาจแล้วก็มีการเลือกตั้งตั้งแต่ระดับ โดยรวมทั้งประเทศนะครับวันนี้เป็นระดับ governor คือผู้ว่าการรัฐซึ่งอาจจะเปรียบเทียบกันโดยตรงกับนายกอบจไม่ได้นะแต่เราเห็นแล้วมันมีความหลากหลายมันยังไม่มีข้อสรุปนะครับ2สมัยนี้ก็ปกตินะครับ2สมัยเว้น4ปีเว้น8ปี บางคนบางรัฐนี่มีแค่ให้เป็นแค่1สมัยด้วยนะครับเว้น4ปีไม่จำกัดนี่ก็ยังมีอยู่นะครับไม่จำกัด วาระ2ปีวาระสั้นก็มีนะครับอันนี้ก็ผมคิดว่าคงต้องไปถกเถียงกันต่อในชั้นกรรมาธิการนะครับเพราะว่าในขนาดประเทศที่มีความหลากหลายอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ไม่มีข้อสรุปเรื่องวาระที่ชัดเจนนะครับต่อครับ เปรียบเทียบนายกเทศมนตรีบ้าง mayor นะครับนี่ก็ดูแบบเมืองหลักๆในต่างประเทศนะครับก็มีหลากหลายนะครับอย่างที่เมื่อกี้ท่านพริษฐ์ได้อภิปรายไปชิคาโกโตเกียวลอนดอนประเทศไม่มีจะไม่จำกัดวาระนะครับแต่หลายที่ก็ตามมาตรฐานที่เรารู้จักกัน2สมัยวาระ4ปีนะครับบางที่ก็ให้เว้นนะครับอย่างโซลก็3สมัยวาระ4ปีนะครับอันนี้ก็ยังหลากหลายผมคิดว่าตรงนี้ต้องไปศึกษาหาข้อมูลให้รอบด้านแล้วก็เอาไปถกกันในกรรมาธิการเพิ่มเติมนะครับสุดท้ายครับในเรื่องของ เกณฑ์อายุนะครับหน้าถัดไปเลยครับ เราก็จะเห็นว่ามีหลากหลายนะครับอย่างบางรัฐเนี่ยแคลิฟอร์เนีย18ปีเป็น governor ได้แล้วนะครับ สูงสุดของอเมริกานี่คือเท็กซัส30ปีนะครับแต่ range มันค่อนข้างกว้าง21 25นะครับเมืองนี้ก็ถ้าเปิดเป็นลงระดับเมืองก็มีตั้งแต่18อย่างพิตสเบิร์กเนี่ยต่ำสุด18คุณก็ลงรับสมัครได้คุณมีสิทธิ์เลือกตั้งได้คุณก็ลงรับสมัครได้สุดท้ายก็ขึ้นอยู่ว่าคนจะเลือกคุณหรือเปล่านะครับอย่างฮอนโนลูลูก็อาจจะไปถึง30ถ้าเปิดเป็นประเทศอื่นๆนะโตเกียว30ลอนดอนปารีส18ฮ่องกง40ก็ยังมี range ที่ค่อนข้างกว้างนะครับอันนี้ก็ควรจะเก็บข้อมูลไว้นะครับแล้วก็เอาไปถกกันในชั้นกรรมาธิการนะครับผมก็สนับสนุนนะครับโดยรวมถึงเรื่องของการปรับเกณฑ์อายุให้ต่ำลงมานะครับแล้วก็เรื่องวาระเนี่ยจำกัดหรือไม่จำกัดหรือมีเงื่อนไขอย่างไรเนี่ยควรจะเปรียบเทียบกับกรณีศึกษาในต่างประเทศเยอะๆนะครับแล้วก็หาข้อตกลงให้ได้ก่อนที่จะกลับเข้ามาในวาระ2 3อีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณครับ